สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตกล้วยเนื้อเยื่อที่เราอนุบาลไว้นะคะ อันนี้ที่เราอนุบาลไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหานะคะ นี่ค่ะ มีรากออกใหม่หนึ่ง สอง นะคะ สองรากนะคะ ส่วนใบ มันเหมือนจะแดงมันเป็นกำมะหยี่แดงๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังออกแดงไม่ชัด แต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันจะเหมือนจะเป็นแดงๆ แล้วก็ขอบก็เหมือนออกแดงๆนะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่า แต่มองผ่านกล้องก็อาจจะไม่ค่อยชัด อย่างนี้เขาจะเรียกเขียวอินโดไหม <laughs> หรือว่ามันจะแดง หรือว่าช่วงเนี้ยฝนตกไม่มีแดด มันเลยไม่แดง เนี่ย แต่ถ้ามองอย่างเงี้ย ถ้ามองด้วยสายตามองอย่างนี้นะคะ มองเงี้ย มันจะเป็นกำมะหยี่แดงๆ แล้วก้านก็จะออกชมพูชมพูนะคะ ขอบใบแถวๆนี้ก็เริ่มออกแดงๆ แต่ช่วงนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ ฝนตก ไฟเลี้ยงก็ไม่มีนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าน้องจะแดงไหม อ่า อ่า เรามาดูต้นนี้กันมั่ง ต้นนี้ที่เราเคยทำลงคลิปอนุบาลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ เราอนุบาลไว้สองต้น แต่อีกต้นหนึ่งเป็นของเพื่อน ต้นนั้นนะแดงชัดเจนเลยนะคะ แต่ต้นนี้ยังเขียวมากเลย เนี่ยดู ดู ดูตรง ตรงนี้มันก็จะเป็น เหมือนมันเป็นแดงละเลื่อละเลื่อ แดงกำมะหยี่ เหมือนกัน มีหลอดใหม่มาสองใบแล้วนะคะ อันนี้หลอดล่าสุดกำลังเพิ่งจะกลางเนี่ยถ้ามอง ถ้ามองด้วยอย่างเงี้ย มันจะแบบเป็นแดงๆ เนี่ยถ้ามอง มองด้วยเงี้ย เป็นเลื่อมๆนะคะ เป็นเหมือนมีหลายสี เนี่ยใบมันเลื่อมๆ อืม ไม่รู้จะแดงหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคน ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ